มะม่วงดองชาววังเจ้าดังในติ๊กต็อกจ้าทุกคน มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน จิ้มกับพริกเกลือทุกคนนี่ สูตรดั้งเดิมทุกคนอันนี้ ป๊าด กรอบมาก ชิ้นเล็กมาก ป๊าด กินเปล่าๆ ก็แซ่บทุกคน กรอบเปรี้ยวเค็ม อันนี้พริกเกลือกะปิแห้งทุกคน หอมกะปิแซ่บนัวทุกคน พริกเกลือลาวทุกคนอันนี้ ป๊าด พริกเกลือลาวก็แซ่บทุกคน เผ็ดเค็มนัวทุกคน เกลือลาว